สบายดีเม ici, ื e ่อทุกคนเดิกกับบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้เนาะเฮายังอยููน้ากันที่เมืองคําเกิดตอนนี้เฮากําลังจะเดินทางไปบ้านนาเจไลบ้านนาเจไลจะห่างจากตัวเ <t art Port rait> มืองประมาณ10กว่ากิโลเมตรเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมเนาะที่มีหลายชนเผามีชนเผาลาวสูงชนเผาบ้อแล้วก็ชนเผาลีฮาหมู่บ้านเพ่อจะเป็นหมู่บ้านที่ว่าบุญใหญ่ไปไหนมี 148ครอบครัวเส้นทางเข้าไปก็จะยุ่งยากได้นึงเนาะเป็นทางแดงเข้าไปเลยหมู่บ้านที่ว่าเป็นสุดของเส้นทางเนาะคือไปหอดหมู่บ้านนี้ก็จะบูมีเส้นทางไปต่อเป็นบ้านสุดท้ายอาสนับหมู่บ้านนี้มีอาชีพหลักก็คือการเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะโดยเฉพาะเมหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ว่าปลูกมักนัดขายให้เมืองคำเกิดมื้อนี้เฮาก็จะพาทุกคนไป กินมักนัดแซ่บๆอยู่บ้านนาจะไลเนาะว่ามันแซ่บสมคำดังเดือบอบรรยากาศดีสองข้างทางก็แหนไปก็จะมีหมอกด้วยมีหมอกกลัวๆเป็นหมอกหมอกเพราะว่าช่วงนี้เป็นยามฝนสำสนับเส้นทางมีปนยากบอนง่ายเนาะปนยาบทำบริไทยให้เบื้องเอาทายต่บนงามๆบิวง,งามๆมาให้ทุกคนได้เบื้องไวโอกาสหน้าถ้าใครอยากเจอบรรยากาศเส้นทางดุดันซิมาลงเฮ้เบื้องเด้อเอาไว้คลิปหน้านะจ๊ะ อนนี้ีฮาลกมาฮอดมู่บ้านนะเนาะมู่รวมของมู่บ้านานาชลัยเนาะอ้อมหอบด้วยผู้ผาป้าไม้แบบนี้บรรยากาศก็งามแหงงยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบ360องศาเลยโอ้พระเจ้าจดนั่นอะไรครับจอดรถจักรหรือนั่นอธา,างบ้านเพื่อนเฮาลีกติอันนี้มันทินเขาไม่ใส่ทินเราเราก็ปล่อยให้เขาไปบรรยากาศรวมๆของมู่บ้านก็จะมีเฮือนซานบ้านซองที่ว่าเป็นเฮือนดั้งเดิมแล้วก็มีเฮือนที่ ทันสมัยเป็นเฮือนตู้แบบนี้ก็มีเนาะเฮือนตู้แบบนี้สันาจ,จะเป็นเฮือนไอ้น้องผ้ามงคลตูหลังสูงสันดาจ,จะเป็นไอ้น้องเรารุ่มที่ว่าเพื่อนมักเฮ็ดเฮือนสูงและมีเตียงไว้นั่งอยุดกองตารางเย็นๆเ,นเนอก,กลักษณ์เฉพาะของสวนเผ่าของแต่ละสวนเผ่านั่นเองเฮือนเพื่อนก็คักได้แบบเฮือนไม้อากาศเย็นๆน,น,นอนกลางคืนนะช่วงนี้เป็นย่ำฝนก็ ท้องพาก็สีคึ้มๆแน่เนาะตอนนี้เฮาก็กําลังจะไปจอดอยู่ที่ห้องการบ้านเนาะมีฮอดแล้วบ้านนาจเลเนาะตอนนี้มีเล็กน้อยแล้วสูงเพื่อนเอามักนัดมาขายให้เฮาเนะเพื่อนเอามาขายให้แล้วเฮาก็เด็ดยอดกลับคืนไปให้เพื่อนปลูกเพื่อเพื่อนจะเอาไปปลูกไปขายในปีหน้าปีนีน ผู้น้อยในหงขายมักนัดแล้วหาเงินซื้อขนมเนาะหูความขนาดเลยอ่าเด็กน้อยเผ่ามงแล้วสูงกจ็จะหน้าฮักแบบนี้นะฮูช่วยเบียกพ่อแม่ตั้งแต่ยังน้อยเป็นคนที่ว่าหูความนะอะตอนนี้ก็มีเอื้อยนึงแล้วเพิ่นเอามักนัดมาขายเออตัวน,นี้เนะป้าหมายของเฮาสิบาดกินคักๆแต่แซ่บขนาดสีดึงเดืองอันนี้มักนัดเพิ่นเอามาขายให้เนาะเต็มกบับเปนึง มักนัดนี้ก็จะเป็นมักนัดที่ว่าเพื่อนขายให้ราคาถึกมากหนึ่งสองพันกีบเนาะคันคืออยู่รักซาวคันมากใหญ่สำนีก็จะหน่วยหนึ่งแปดพันห้าสิบพันกีบอันนี้เพิ่นขายราคาหน่วย 1, 2, วหนึ่งสองพันกีบเผาก็เเมาเมดกาแฟเพิ่นเลยราคาทั้งเมดก็สามสิบสองพันกีบ เบิ่งมากตึงๆสะงานนี้ทึกใจทั้งผู้ซือ้อและผู้ขายนะคะก็ได้ของดีราคาถูกมากตึต๊ตๆบ้านนี้เฮาก็มาเด็ดยอดมันออกเนาะยอดมันนี้เอาไปให้รับปลูกคืนทำเ,เอายอดเพราะว่าเฮาพวกมันปลูกไปเลยเขาให้เพื่อนปลูกแล้วเฮาจังมาซื้อนาำเพื่นอนอีกปหน้าบางนัดบ้านนี้นี่มีกตะตาตุ้ยมากงามๆเนาะ บางหนึ่งสองพันกีบเท่านั้นเดอ้อเขามาเห็นของดีนะคะทึ่นี้เขาก็เมาไปเมืดเลยเนาะสนับสนุนเพื่อนซื้อมืดกัเป้เลยคักข,าข,าขานาดเลยเดี๋ยวเขาสิบาดกินเนาะอ่ะมาเดอ้อทุกคนมากินมานะนํำกันปาดในน้อยวันนี้เป็น,ปนตะแซบพอดีเป็นคำเป็นคำเบื้องบาวันสิแซบบ่มากเดือง ื้นนี้เราสิจัดมากเหลืองๆแล้วมันเป็นแนตาแซบหมายตาไว้ตั้งแต่ยังบวนได้จ่ายเงินต้องกินให้ได้ต้องเป็นของค่าแน่นอนกินแบบง่ายๆเนาะเสื้อทองอุงยางปาดออกมามันสีมันบดเหลืองสีมันออกเขียวๆแบบนี้เดี๋ยเราสิมากินมาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้ออืแซบนัวอมหวานกรอบอแซบเก็บอาการไม่ยู่สงสัยเฮากินผิหน่วย เก็บอาก,การเพราะว่าบอกว่ามังนัดแซบกินแบบแซบโอยอ่ะจบคลิปไปสักนีดได้ทุกคนเด้อขอตัวไปแต่งเจ้ากันไว้เจอกันคลิปหน้าขับใจให้เข้ามาเบิง้ง